ก็เลยรีบแต่งตัวมาผมก็ไม่ได้เซ็ตเลยนะครับผมมาแบบสดๆเราจะร้อยมายังไงได้บ้างครับมีไหมครับหรือว่าเป็นตู้ลอยๆแบบนี้เลยตอนนี้ 4 ทุ่มแล้วนะครับผมลูกค้าเพิ่งโทรมาว่ากำลังจะเอากระจกลงที่หน้างานนะครับแล้วไม่แน่ใจนะครับว่าจะต้องจัดเตรียมหน้างานยังไงบ้างจริงๆเนี่ยเรามีการพูดคุยกันหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าจะต้องจัดเตรียมหน้างานแบบไหนบ้างนะครับสายไฟจะเอาลงแบบไหนบ้างแต่พอดีว่าพอจะทำจริงแล้วเนี่ยลูกค้าเกิดดันไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ส่งภาพหน้างานมาให้เราว่าเอ้ยจะเดินในรูปแบบนั้นแบบนี้ซึ่งไม่ตรงกับที่เราพูดคุยกันไว้ผมก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่า stop หยุดก่อนเดี๋ยวเราไปนะครับก็เลยรีบแต่งตัวมาผมก็ไม่ได้เซ็ตเลยนะครับผมมาแบบสดๆเลยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับลูกค้านะครับแล้วก็ชี้จุดการเตรียมหน้างานที่ถูกต้องนะครับโดยที่ไม่ให้เห็นสายไฟยังไงเดี๋ยวลองตามไปดูกัน ตอนนี้ถึงตึกเกสรอมรินทร์เรียบร้อยนะครับผม consult นะครับเขากำลังจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าเขาจะไม่ทันรถไฟฟ้านะครับผมตอนนี้เวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับต้องรีบไป
Run.
อันนี้ใช่ครับ
แล้วก็โยงมาแล้วก็เอามา ทิ้งไว้ตรงเฟรม
ทิ้งไว้ตรงเฟรม
เฟรมกระจก เปิดพอมีภาพไหมครับ
อันนั้นเข้าใจครับผม
คราวนี้เราจะร้อยมายังไงได้บ้างครับตรงนี้มันจะเป็นตู้ปิดอยู่แล้ว
อันนี้เข้าใจครับ
ถูกไหมมีไหมครับหรือว่าเป็นตู้ลอยๆแบบนี้เลยแน่นอนนะครับผมว่างานฟิล์มของเราเนี่ยก็ต้องรอหน้างานติดตั้งเสร็จนะครับซึ่งทางหน้างานเนี่ยจะติดตั้งเสร็จวันนี้นะครับผมกระจกที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นกระจก temper นะครับกระจกนิรภัยนะครับหนาประมาณ 10-12 มิลนะครับผมจากนั้นเนี่ยจะมีการเบิ้ลตัวกระจกขึ้นมานะครับเพื่อให้เก็บเสียงได้ดีขึ้นนะครับจะเป็นตัวลามิเนตนะครับผมแล้วก็ตัวฟิล์มเราก็จะติดทับอีกทีหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าจะช่วยซับเสียงอีกแรงนึงนะครับผมห้องเนี้ย จะเป็นห้องที่ค่อนข้างปลอดเสียงมากๆนะครับจากข้างนอกนะครับช่วยลดเสียงจากด้านนอกเข้ามาได้ อย่างดีมากๆเดินทางมานะผมชั่วโมงกว่านะครับคุยกันหน้างาน5 นาทีเรียบร้อยนะครับเข้าใจตรงกันหมดทุกอย่างนะครับว่าระบบไฟจะต้องเดินยังไงบ้างหลบสายไฟยังไงบ้างให้สวยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ก็ถึงเวลากลับแล้วครับผมใช้เวลาเดินทางกลับบ้านอีกประมาณชั่วโมงกว่าเบ็ดเสร็จ2 ชั่วโมงกว่าคุยแค่5 นาทีกลับบ้าน